ครับ แล้วเราก็มาถึงกลุ่มที่สามนะครับ ก็คือกลุ่มของถั่วนะครับ อันนี้เป็นถั่วพุ่มนะครับที่เราปลูก ก็มีหลายหลุมนะครับ เอ่อถั่วพุ่มนี้รองลงมานะครับ จากแตงคือไม่ค่อยจะโดนกัดกิน เอ่อมีร่องรอยบ้างนะครับ มีร่องรอยบ้างในเรื่องของแมลงกัดนะครับ ตัวมีร่องรอยนะฮะ และแต่ว่า ไม่ถึงขั้นที่จะต้องฉีดยา นะครับ เพื่อระงับการทำลายของเข้าของของแมลงนะครับ ไม่มีความเสียหายที่ถึงขั้นต้องฉีดยานะครับ อันนี้คือถั่วพุ่มนะ เราจะไม่มีนั่งร้านให้มันนะครับ พอมันโตมาสักหน่อยนึงอ่ะสูงประมาณฟุตกว่าๆนะครับ มันก็จะเริ่ม นั่งนะครับ ตั้งต้นขึ้นแล้วก็ ปกคลุมลงไปนะครับ นี่คือของถั่วนะครับ ถั่วอีกตัวหนึ่งที่เราปลูกพร้อมกันนะครับ ถั่วมีสามชนิดนะครับ อันนี้คือชนิดที่โดน ถั่วพุ่มคือชนิดที่โดนมากสุดนะครับ ต่อไปก็คือ ถั่ว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าถั่วพูนะครับ ถั่วพูนี่แทบจะไม่มีร่องรอยการกัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีรูเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย นี่ก็ถั่วพูนะครับ เห็นไหมครับ จะให้ดูชัดๆทีนึง อ่า ตอนนี้เนี่ยมีแมลงหวี่ขาวมาบินบินวนๆนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ จะเห็นอยู่ แต่มันจะไม่เข้าทำลายถั่วพูนะครับ ไม่มีร่องรอย ไม่มี ใบหงิก ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีมาเกาะแกะเหมือนกันนี่นะครับ แต่จะไม่กัดกินทำลายถั่วพูนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะครับ ต่อไป ที่ไม่โดนเลยนะครับ ที่ไม่โดนเลยแม้สักนิดเดียวนะครับ ก็คือถั่วแระนะครับ อีเจ้าถั่วแระนี่เป็นพืชนำเข้านะครับ ถือว่าเป็น อ่า ก็ไม่ใช่พืชพื้นถิ่นของประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่พืชพื้นถิ่น ก็เป็นพืชนำเข้านะครับ มาปลูกในไทยก็เจริญเติบโตดีนะครับ น่าจะมาจากทาง ฝั่งประเทศเขตร้อนเหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่มีการโดนเข้าทำลายเลยนะครับสำหรับถั่วแระ อันนี้เป็นไม้พุ่มนะครับ ถั่วแระไม้ชนิดนี้เนี่ย ก็จะสูงอยู่ราวๆสักประมาณ ไม่เกินสามเมตรนะครับ จะไม่เกินนี้ เป็นไม้ยืนไม้พุ่มที่ ที่มีอายุยืนนะครับ เราสามารถเก็บกินได้หลายปีนะครับ โอเคครับสำหรับตระกูลของถั่วสามชนิดในสวนของเราก็มีเข้าแค่นี้นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตระกูลถั่ว ที่อ่อนแอที่สุดก็คือถั่วพุ่มนะครับ ผมคิดว่าถั่วฝักยาวก็น่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ อันต่อมาก็คือไม่โดนเลย แทบจะไม่มีเลยก็คือถั่วพูนะครับ แล้วที่ไม่โดนจริงๆเลยก็คือถั่วแระนะครับ เป็นไม้พุ่ม